เปิดรายละเอียดชุดนางนพมาศคิมเบอร์ลี่ ลุคนี้ราคา 30 ล้าน ทำเอาคนที่มาร่วมงานลอยกระทงที่ไอคอนสยามตกตะลึงกับความสวยสะกดตาของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสที่แปลงโฉมเป็นนางนพมาศคอนเซปต์ยกย่องนางนพมาศเป็นสตรีนักปราชญ์โดยชุดที่คิมเบอร์ลี่สวมใส่นั้นมีชื่อว่านารีศรีสัชนาลัยสุโขทัยธานีตัดเย็บด้วยผ้าไหมโบราณจากสุโขทัยฝีมือการออกแบบโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์แชมป์ชุดประจำชาติเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์มูลค่าชุดรวม 10 ล้านบาทเสริมความสง่าด้วยเครื่องประดับแบรนด์ไทยทองถนิมรังสรรค์ผลงานสุดวิจิตรมูลค่าเครื่องประดับรวม 20 ล้านบาทในปีนี้สิทธิศักดิ์คูหาวิไลผู้ก่อตั้งแบรนด์ได้มีการนำมุมมองใหม่สำหรับเครื่องประดับไทยผสมผสานงานประติมากรรมกึ่งนูนสูงบนทับทรวงเพื่อสร้างสรรค์งานเครื่องประดับไทยให้วิจิตรยิ่งขึ้นโดยยังคงรักษากรรมวิธีการรังสรรค์แบบโบราณเพิ่มความเลอค่าด้วยอัญมณีเพชรและไข่มุกเครื่องประดับประกอบด้วยต่างหูทับทรวงพาหุรัตน์กำไลและปั้นเหน่งแต่ละชิ้นมีการสอดแทรกกลิ่นอายของศิลปะสมัยสุโขทัยลวดลายหงส์สื่อถึงสตรีในราชสำนักผู้สูงศักดิ์และไข่มุกซึ่งเป็นอัญมณีแห่งพระแม่คงคาเปรียบเสมือนความงามและสติปัญญาอันล้ำเลิศในส่วนของผลงานชื่อรัตนมาศพิราชจักรพรรดิแปลว่าจันแก้วอันเป็นที่รักยิ่งของพระเจ้าแผ่นดินซึ่งจันแก้วในที่นี้หมายถึงนางแก้วหรือนางนพมาศคอนเซปต์ผลงานเพื่อยกย่องความงดงามและปัญญาอันปราดเปรื่องของนางนพมาศในการคิดประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกบัวถวายแด่สมเด็จพระร่วงเจ้าในพระราชพิธีจองเปรียงวันเพ็ญเดือน 12